เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะ เราเรียนเรื่องเงินเงินทองทองมาจากใครกันนะ แล้วไอ้คำสอนนั้นน่ะ มันส่งผลกับชีวิตเราตอนนี้ยังไงบ้าง
อืม คำถามน่าคิดเลยครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อชวนคุยเจาะลึกแนวคิดเรื่องนี้กันค่ะ โดยเฉพาะจากหนังสือที่คลาสสิกมากๆ อย่างพ่อรวยสอนลูกของคุณ Robert Kiyosaki อะค่ะ
อ๋อ เล่มดังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะลองเอาบทสรุปบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่มีมาลองย่อยดูว่า แก่นจริง ๆ ที่เขาอยากจะสื่อคืออะไร ทำไมวิธีคิดเรื่องเงินของคนเรามันต่างกันได้ขนาดนั้น
ครับผม คือจุดเด่นจริง ๆ ของหนังสือเล่มนี้เนี่ย มันคือการเปรียบเทียบพ่อสองคนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พ่อสองคน
พ่อจนซึ่งจริง ๆ คือพ่อแท้ๆของเขาเอง เป็นข้าราชการการศึกษาสูง เน้นเอ่อความมั่นคงในชีวิตมากๆ
ค่ะ
กับอีกคนคือพ่อรวย พ่อของเพื่อนสนิทที่เป็นนักธุรกิจอาจจะเรียนไม่สูงเท่า แต่ว่าเอ่อเชี่ยวชาญเรื่องเงินสุดๆ
อืม
แก่นของเรื่องมันก็อยู่ที่ว่าคุณคิโยซากิเนี่ยเขาเลือกจะเรียนรู้จากใคร แล้วการตัดสินใจนั้นมันเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย
จำนวนเงินที่เรามีซะอีก
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก
ในหนังสือจะย้ำๆเลยว่า ไม่ใช่ว่าหาเงินได้เท่าไหร่ แต่สำคัญที่เก็บเงินไว้ได้เท่าไหร่ อันนี้มันมีความหมายลึกกว่าแค่ท่องจำศัพท์ใช่ไหมคะ
ลึกกว่าเยอะเลยครับ คือหัวใจมันอยู่ที่การแยกให้ออกจริง ๆ ระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สิน
ทรัพย์สินกับหนี้สิน
ครับ ซึ่งหลาย ๆ บทวิเคราะห์ที่เราดูมาเนี่ยเขาจะเน้นว่าจุดที่คิโยซากิแตกต่าง คือการนิยามคำว่าทรัพย์สินแบบเน้น ๆ เลยว่าต้องสร้างกระแสเงินสดเข้าเท่านั้น
อ๋อ คือต้องทำเงินให้เรา
ใช่ครับ อะไรก็ตามที่ไม่สร้างเงินเข้ากระเป๋าเรา ต่อให้มันดูมีราคาแพงแค่ไหน ในมุมมองนี้อาจจะไม่ใช่ทรัพย์สินก็ได้นะ อย่างเอ่อบ้านที่เราอยู่เองเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามันมีแต่ค่าใช้จ่าย ค่าผ่อน ค่าซ่อม มันก็อาจจะไม่ใช่ทรัพย์สิน ต่างจากบ้านเช่าที่เอ่อสร้างรายได้ให้เราทุกเดือน
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ จุดนี้เองที่เปลี่ยนความคิดคนได้เยอะเลย
ครับ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญมาก ไม่ใช่แค่รู้คำนิยามเฉย
การโฟกัสที่กระแสเงินสดนี่เองนะคะ ที่ดูเหมือนจะเป็นแก่นที่ทำให้คนหลุดจากกรอบเดิมๆได้ ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงแนวคิดที่สองเลย คือให้เงินทำงานแทนเรา
ๆ ถูกต้องครับ
แทนที่จะแบบทำงานงกๆ เพื่อเงินไปเรื่อยๆ
ใช่เลย ถ้าทรัพย์สินคือสิ่งที่สร้างเงินเข้ากระเป๋าใช่ไหมครับ เป้าหมายต่อไปก็คือ เราจะสร้างหรือว่าไปหาสะสมทรัพย์สินพวกนั้นมาได้ยังไง เพื่อให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า รายได้แบบที่ไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา หรือ passive income
Passive income นี่เอง
ครับผม ไม่ว่าจะเป็นเอ่อการลงทุนในธุรกิจที่มันมีระบบดูแลตัวเองได้ อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า เงินปันผลจากหุ้น หรือแม้แต่พวกทรัพย์สินทางปัญญาอย่างลิขสิทธิ์ต่างๆ
อืม
ซึ่งข้อมูลที่เราดูมาก็ย้ำนะครับว่า เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันสำหรับคนรวยอย่างเดียวนะ แต่มันคือกลยุทธ์
ค่ะ
เป็นกลยุทธ์ที่จริง ๆ แล้วทุกคนควรจะตั้งเป้า แล้วก็วางแผนเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ในชีวิตจริงหลายคนก็ เอิ่มติดกับดักเรื่องความกลัว
ใช่ครับ ความกลัวนี่ตัวดีเลย
กลัวเจ๊ง กลัวเสี่ยง ไม่กล้าออกจาก comfort zone หรือบางทีก็อาจจะมีความโลภเข้ามาเกี่ยว อยากรวยเร็วๆเอ่อแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเขาชี้ว่าคุณคิโยซากิมีวิธีรับมือกับเรื่องจิตวิทยา
ครับผม
พวกนี้ยังไงบ้างคะ
คุณคิโยซากิแกชี้ชัดเลยครับว่า ความกลัวอย่างที่ว่ากลัวขาดทุน กลัวการเปลี่ยนแปลง กับความโลภพวกใช้จ่ายเกินตัว หรือว่าตัดสินใจลงทุนผิดๆเพราะอยากรวยทางลัดเนี่ย มันเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่เลย
ค่ะ
ทางแก้เนี่ยไม่ใช่การหนีนะ แต่คือการใช้ความรู้ทางการเงินเนี่ยแหละเป็นเหมือนเกราะป้องกัน เป็นเข็มทิศนำทาง
อ๋อ ใช้ความรู้สู้
ครับ การที่เราศึกษาเรื่องเงินอย่างจริงจัง มันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้แบบมีเหตุผลมากขึ้น ลดอิทธิพลของอารมณ์พวกนี้ลงไปได้
อืม
บทวิเคราะห์ต่างๆ ก็ย้ำตรงกันครับว่าคิโยซากิเชื่อว่าความแตกต่างที่แท้จริงของคนเนี่ยไม่ใช่แค่เงินในบัญชีหรอก แต่คือระดับความฉลาดทางการเงินที่มี
เหมือนเราต้องติดอาวุธทางปัญญาให้ตัวเองก่อนสินะคะ จะได้ตัดสินใจได้ดีขึ้น แล้วแนวคิดพวกนี้ก็เอ่อไม่ได้ลอยๆนะคะ มีคนดังๆ อย่างโทนี่โรบินส์หรือวิลสมิธก็เคยพูดถึงหนังสือเล่มนี้
ใช่ครับว่ามันสอนในสิ่งที่โรงเรียนอาจจะไม่ได้สอน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยอย่างของ เอ็น อี เอฟ อี ที่บอกว่าส่วนใหญ่เราก็เรียนรู้เรื่องเงินจากครอบครัวนี่แหละ หรือ โอ อี ซี ดี ก็บอกว่าความรู้ทางการเงินมันสัมพันธ์กับความมั่นคงในชีวิตจริง
ครับผม แม้แต่การทดลองคลาสสิกอย่าง Marshmallow Test ของ Stanford
ๆ อ๋อ ที่ให้เด็กอดทนรอขนม
ใช่ครับ อันนั้นก็สะท้อนแนวคิดเรื่องการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน หรือการอดทนรอเพื่อผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาว ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดการลงทุนแบบพ่อรวยเลย ที่เน้นสร้างทรัพย์สินเพื่ออนาคต ไม่ใช่แค่การบริโภควันนี้ให้หมดไป
พอเข้าใจหลักการแล้วนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเอออยากเริ่มเปลี่ยนบ้าง อยากลงมือทำแหล่งข้อมูลที่เราดูมา มีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมไหมคะว่าควรจะเริ่มจากตรงไหนดี
ที่แนะนำตรงกันแทบทุกแหล่งเลยคือสำรวจตัวเองก่อน
สำรวจตัวเอง
ครับ ลอง list ออกมาง่าย ๆ เลยว่า ทุกวันนี้เนี่ยเรามีอะไรที่เป็นทรัพย์สิน คือสร้างเงินเข้ากระเป๋าเราบ้าง แล้วมีอะไรที่เป็นหนี้สิน คือดึงเงินออกจากกระเป๋าเราไปบ้าง
ค่ะ จดออกมาให้เห็นภาพ
ใช่ครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่แท้จริงก่อน ขั้นต่อมาก็คือ เริ่มศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างจริงจังเลยครับ ไม่ว่าจะอ่านหนังสือ ฟังรายการแบบนี้ หรือติดตามสื่อที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับการเงินการลงทุน
อืม ต้องเรียนรู้เพิ่ม
และสุดท้ายครับ คือลองปรับมุมมองเรื่องการทำงานดู นอกจากเรื่องรายได้แล้วเนี่ย ให้ลองมองหาโอกาสในการเรียนรู้ทักษะที่จะมีค่ากับเราในระยะยาว
ทักษะอื่น ๆ นอกเหนือจากงานประจำ
ใช่ครับ เช่นทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง การบริหารจัดการ หรือแม้แต่ความเข้าใจในธุรกิจต่างๆ ที่เราสนใจ
เริ่มจากสำรวจตัวเอง เรียนรู้เพิ่ม แล้วก็มองหาโอกาสพัฒนาทักษะ ฟังดูเป็นขั้นตอนที่จับต้องได้ดีเลยค่ะ
ครับผม
สรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่พ่อรวยสอนลูกแล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆ พยายามจะบอกเราอาจจะไม่ใช่แค่เทคนิคหาเงินนะคะ แต่การปรับเปลี่ยนวิธีคิดหรือ mindset ของเรา ให้มองว่าเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย
ใช่เลยครับ มีประโยคนึงจากหนังสือที่ผมว่าทรงพลังแล้วก็สรุปแนวคิดนี้ได้ดีมาก คือ ไม่ใช่ว่าคุณหาเงินได้มากแค่ไหน แต่คือคุณเก็บเงินนั้นไว้ได้แค่ไหน มันทำงานให้คุณได้ดีแค่ไหน และคุณสามารถถ่ายทอดมันต่อไปได้อีกกี่รุ่น
โอ้โห คมมากเลยค่ะ เก็บไว้ได้แค่ไหน ทำงานให้ดีแค่ไหน แล้วก็ถ่ายทอดต่อได้กี่รุ่น
ครับ มันคือการมองระยะยาวจริง ๆ
เป็นคำคมที่ชวนให้คิดต่อยอดจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็คงเป็นคำถามให้แต่ละคนลองกลับไปคิดดูนะคะ ว่าเราจะสร้างพ่อรวยในตัวเองขึ้นมาได้อย่างไร ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราเองในวันนี้ แต่เพื่อวางรากฐานแล้วก็ส่งต่อความคิดเรื่องการเงินดีๆ แบบนี้ให้กับคนรุ่นหลังต่อไปได้ด้วย